สวัสดีครับวันนี้มาดูปั้มน้ำHITACHI นะครับ ปัญหาก็คือ ปั๊มตัดต่อบ่อยนะครับตัดต่อบ่อย ผมก็ได้มา ตรวจซ่อมนะครับ วันนี้มาดูปั้มน้ำHITACHI นะครับอาการคือ ตัดต่อบ่อยกระตุกนะครับเนี่ยอาการจะเป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยกระตุก เปลี่ยนอะไรหมดแล้วไม่หายนะครับปั๊มก็ไม่รั่วนะครับ คือแรกๆไม่มีตัวนี้นะครับอันนี้ผมมาใส่ที่หลังนะครับก็เลยเช็คแรงดันได้ว่า ปั๊มนี่ปกตินะครับ ปั๊มนี้ไม่รั่วไม่เสียครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ นะครับ อาการกระตุกหายครับ ก็แสดงว่าปั๊มไม่รั่วนะครับปั๊มไม่รั่ว ในบ้านก็ไม่รั่วนะครับลองเทสดูแล้ว พอเราเปิดนะครับพอเราเปิด เดี๋ยวก็จะกระตุกเป็นพักๆตัดต่อบ่อยนะครับ ตัวที่เสียนะครับคือตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับปั๊มนะครับปั๊มปกติ นะครับเช็ควาล์วตัวนี้ เช็ควาล์วกันน้ำกลับก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ที่กันน้ำที่เราปั๊มแล้ว ออกไปประปาก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้มันน่าจะรั่วนะครับ ทำให้ปั๊ม สร้างแรงดันไม่ได้ก็คือตัดต่อบ่อยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะ เนี่ยมันก็จะเป็นอาการอย่างนี้ครับเป็นกระตุกต่อเป็นพักๆนี่ครับ เพราะว่าเช็ควาล์วมันลิฟ นะครับ อาการก็เป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้ปั๊มปกตินะครับ แต่ว่าน้ำรั่วอันนี้ น้ำเข้าบ้านนะครับปิดน้ำเข้าบ้าน น้ำไม่เข้าบ้านนะครับก็ยังเป็นนะครับยังเป็นอยู่ ปิดน้ำไม่เข้าบ้านก็ยังเป็นอยู่ นี่ครับอาการนี้ ปั๊ม นี่ครับอาการนี้ดูนะครับ ดูนะครับผมจะปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ นะครับ หายสนิทเลยครับตัวนี้พอปิดตัวนี้ปั๊มไม่เข้าครับ อันนี้น้ำไม่ได้เข้าบ้านนะครับปิด แต่ว่า คิดว่าตัวนี้น้ำไหลกลับนะครับทำให้ปั๊มสร้างแรงดันไม่ได้ก็เลยตัดต่อบ่อยนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ
ဒီနားမှာခုနပြောနာတရားရတယ်
เผื่อใครเจอปัญหาอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปแก้ปั๊มอาจจะงงนะครับคือปั๊มปกติแต่ว่า เช็ควาล์วกันน้ำไม่อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเช็ควาล์ว ก็ได้ถอดออกมาแล้วครับอันนี้ผมลองเอาปากเป่านะครับปรากฏว่าปิดไม่อยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเป่าให้ดูให้ฟังนะครับ นี่ครับมันจะมีเสียงฟีดออกนะครับก็คือ เช็ควาล์วปิดน้ำไม่สนิทครับ แต่ถ้าเป็นของใหม่นี้เราเป่าย้อนสอนนี่ไม่ได้เลยครับ เงียบสนิทครับตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้เราเป่าย้อนสอนเนี่ยฟังเสียงนะครับ นี่ครับมันก็จะมีดังฟีดอยู่ครับ แล้วก็ตอนแกะออกมามันก็จะมีเศษพวก นี่ครับพวกเลื่อยท่อเลื่อยอะไรนะครับมันก็จะมาติดอยู่ตามเช็ควาล์วเนี่ยฝาเช็ควาล์ว ตอนแรกก็นึกว่าตัวนี้ไปติดแล้วทำให้เช็ควาล์วปิดไม่สนิทพอแค่อันนี้ออกก็ปิดยังไม่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ายาง ข้างในมันเสื่อมนะครับ มันทำให้น้ำลีดออกแล้วก็ปั๊มทำงานตลอดนะครับ ก็เลยต้องอันนี้มาใส่ใหม่นะครับ ลูกศรชี้มาทางนี้นะครับชี้มาทางนี้คือไหลกลับไม่ได้ ไปได้ทางเดียวนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกศรนะครับ นี่ ครับก็จะมีลูกศร ชี้ไปทางนี้ไม่ให้ไหลกลับ สำหรับตัวนี้ มันไหลกลับได้เพราะว่าตัวนี้มันปิดไม่สนิทมันก็ได้นิดออกนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ เช็ควาล์วตัวนี้เสียนะครับตัวนี้ เปลี่ยนออกแล้วนะครับเนี่ยตัวที่มันเสียคือตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ มันทำให้น้ำย้อนกลับนะครับปรากฏว่ามัน เช็ควาล์ว บล็อกน้ำไม่อยู่นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตัวนี้ นี่เปลี่ยนใหม่อันนี้ยูเนียนเพื่อให้หมุนได้นะครับ อันนี้ของเก่า ครับเปลี่ยนออก ปั๊มก็เงียบปกติครับอันนี้ก็เปิดไฟเสียบปลั๊กแล้วไม่มีดังครับ ไม่มีดัง ตัวนี้ก็ลมหมดนะครับอันนี้ก็ แปลงแบบเติมลมได้นะครับ เจอก็สับเอาตัวที่ดีมาใส่ครับ ก็เงียบปกติครับตอนนี้ไม่มีดังนะครับ ปรากฏว่าปิดงานได้นะครับเพราะว่า ปั๊มก็ดีอยู่แต่ว่าตัวนี้เช็ควาล์ว กันน้ำไหลกลับเนี่ยรั่วทำให้ปั๊มตัดต่อบ่อย เปลี่ยนอะไรอะไรก็ไม่หายครับ ครับอันนี้ก็ปิดงานเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์วกัน กับอุปกรณ์ถังลมนะครับแล้วก็ pressure นะครับ จริงๆปั๊มก็ไม่เสียเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้นะครับทำให้ปั๊มตัดต่อเช็ควาล์ว เช็ควาล์วกันน้ำย้อนกลับอันนี้ต่อเป็น2ระบบนะครับ คือถ้าปั๊มไม่ทำงานน้ำประปาก็จะเข้า ก็จะมีเช็ควาล์ว แล้วตอนนี้เช็ควาล์วได้เปลี่ยนแล้วก็ปั๊มเงียบสนิทครับตอนนี้ อันนี้ก็เปิดไฟเรียบร้อยปั๊มไม่มีดังครับ อันนี้ก็เปิดน้ำเข้าบ้านเรียบร้อย เปิดน้ำใช้ พอปิดมันก็เงียบนะ ไม่มีดังตึกตักตึกตัก เปลี่ยนเช็ควาล์ว ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามนะครับ สวัสดีครับ